คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆ
ก็สวัสดี เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปริญญา ตะวันแรง <laughs> ตะวันแรงนะตะวันเย็นนะกว่าจะแล้วธุระเนาะ เมื่อเช้านี้ <coughs> ทำคลิปแล้วแล้วแล้วก็ส่งเข้าไปแล้วก็ลบทิ้งเนาะ เพราะว่า มีบางอย่างบางทีจะคิดว่าเราเข้าไปก้าวก่ายเนาะ บางทีก็อยากฝากข้อคิดให้กับ ทีมงานและตัวลูกสาวตัวต้นข้าวเอง บางครั้งเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ เออ <laughs> มันมองเป็นภาพที่ไม่ดีนักก็อยากจะเตือนแต่ว่า ก็กลัวจะบูลลี่กันนะครับ ก็อาจจะอืม แย้มแย้ม <laughs> ถ้า ถ้าถ้ารู้ว่าคืออะไรก็ลองไปพิจารณาดูเอาไปโหวตกันยังจะค่ำแล้ว ตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วคนเฒ่าเพิ่งแล้วธุระเนาะไปโหวต เหลืออีกเก้าวันเอง ก็ไม่รู้คะแนนลงมาอันดับสามนะ เออแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย และใครที่ยังไม่ได้เข้าไปซื้อนะครับยังไม่ได้เข้าไปซื้อ สุปรียามหาลาภหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกับสองชั่วโมงครึ่ง โคตรคุ้มถ้าเป็น เอฟ ซี น้องจริงๆนะครับ ก็ไปช่วยกันสนับสนุนเพราะว่าเงินตรงเนี้ยถึงมือน้องแน่นอนนะครับ ก็ไปช่วยกัน ซื้อนะครับแล้วก็พรุ่งนี้รู้สึกว่าจะทุ่มหนึ่งนะครับ ไปถึงสามทุ่มครึ่งเลย ก็จะเป็นการแสดงสดวันนี้ก็คงจะเป็นการเตรียมตัวการซ้อมอะไรต่างๆหรือมีการบันทึกอะไรไว้มั่งแล้วเนาะ ก็คงจะเป็นงาน นะครับที่จะปล่อยออกมาโชว์ในวันพรุ่งนี้ ก็ไปดูเพลงใหม่ของน้องแล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่ง ก็วันนี้ยังซื้อทันพรุ่งนี้ยังซื้อทันนะครับ ก็ไม่รู้พ่อพ่อแม่แม่เข้าไปกันเป็นไหม <laughs> ตอนนี้เรื่องโหวตต่างๆเนี่ยใครก็ไปโหวตกันแล้วกันเนาะของไทยรัฐและส่วน ของช่องเก้าใครเป็นก็ไปของอสมทน่ะใครไม่เป็นก็ ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวเอาไทยรัฐให้จบไปก่อน เรื่องการโหวตเนี่ยเขาก็จะเปิดเผยนะครับ วันอีกสองวันคือ ถึงวันที่ยี่สิบห้านี่เขาก็จะปิดแล้ว ไม่ใช่ปิดโหวตนะปิดไม่ให้เราเห็นว่าคะแนนเท่าไหร่ นะครับ เออ ตอนนี้คะแนนน้องก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าเนาะ วันนี้ก็คงใกล้เคียงหนึ่งล้านสองแหละ แล้วก็ทิ้งอันดับสองอยู่ประมาณสัก ล้านหนึ่ง แต่ว่าการที่เออเสียเงิน สำหรับโหวตพรีเมียมได้เนี่ยเนาะร้อยคะแนนก็รู้สึกจะหกร้อยกว่าหรือเปล่าหรือสี่ร้อยกว่าก็ลดราคามานะ เหลือสี่ร้อยห้าสิบมั้ง ถ้าเราคิดว่า ล้านคะแนนเนี่ยถ้าสี่ร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยเนาะ ก็อยู่แค่แค่สี่แสนห้า ถ้าจะซื้อนะ ถ้าใครจะซื้อ <laughs> ให้แซงเนี่ย ล้านหนึ่งก็แค่สี่แสนห้าแล้วก็เงินขนาดเนี้ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับ ศิลปินหรือ เอฟ ซี อะไรต่างๆเนาะ เราดูว่าตอนวันเกิดน้องต้นข้าว ก็ ยอดเกือบแต่แตะล้านเหมือนกันนะหกเจ็ดแสนบาท ยอดตรงนั้นนะฮะที่เอ่อ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทำพวงมาลัยไปให้และเราถ้าเราติดตามข่าวมั่งเนี่ย เอ่อเวลาที่หมดฤดูฝนเนี่ยวงลูกทุ่งหมอลำอะไรต่างๆจะเปิดคณะเนี่ยเนาะจะเปิดได้เลิกได้เวลา เลิกงามยามดีก็จะพอหมดฝนหมดอะไรเนี่ยเขาก็จะเปิดวง นะครับเปิดการแสดง ในวันที่เปิดทำการแสดงเนี่ยจะมี เอฟ ซี เข้ามากนะพวงมาลัยเนี่ยเป็นล้านเลย ทั้งปีกทั้งอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆก็ มากอยู่นะผมว่ามันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก เพราะฉะนั้นในตรงโหวตตรงเนี้ยมันมันไม่ใช่โหวตฟรีไง ถ้าโหวตฟรีแล้วคนหนึ่งได้วันละโหวตเนี่ย มันก็จะเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ที่ไม่ต้องไปทุ่มเทอะไร ตอนนี้พอเราไม่รู้ข่าวแล้ววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ได้หายใจคว่ำกันแหละก็ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรเราก็ ใครมีกำลังก็ช่วยกันเนาะ ส่วนใครไม่มีกำลังก็โหวตฟรีกันทุกวันแล้วกันเป็นกำลังใจให้ถึงว่ามันจะออกมายังไง ก็เชื่อว่าต้นข้าวคงจะรับได้นะครับ ก็ฝากให้เป็นข้อคิด <laughs> พิจารณานะครับพอ เพราะว่า ทุกอย่าง ก็เขาเป็นธุรกิจกันหมดนะเนาะมันก็ เป็นเรื่องที่อืม ก็ปล่อยไปตามกติกาเขานะ อย่าไปว่าอะไรเนาะ เราก็ทำเต็มที่ของเราแล้วกันสู้ให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่ เพราะว่าเรารักของเรา ถึงจะรักเออแต่ว่า บางเรื่องบางอย่างก็มันไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนเนาะบางคนก็ทำได้บางคนก็ เอฟ ซี บางคนก็อืม ก็ต้องดูเอ่อ อะไรความเข้มแข็งของตัวเองด้วยดูสถานะตัวเองพูดกันง่ายๆก็น่าเป็นห่วงอยู่ นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นกันแล้วแต่ก็ขอให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนน้องเนี่ยทำใจไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ลูกเล่นแค่ยังไง ถ้าเขาต้องการเอาชนะจริงๆเรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะแนนขนาดนี้ ก็สองสามวันนี้ก็เห็นน้องสดชื่นมากนะอยากให้เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ถ้าต้นข้าวทำตัวได้อย่างนี้นะ ไม่ต้องมีโฆษกอะไรอาจจะมีได้เนาะก็ให้พี่ปิงแกมีงานด้วยอะไรต่างๆเนี่ย มาร้องคู่กันมั่งพอได้ทิปได้อะไรนะครับก็ ช่วยกันสนับสนุน แต่ก็ไม่มากมายนักนะครับก็ พอมาคั่นเวลาได้หน่อยนะก็ เออเราก็ไม่ได้รังเกียจหรอก แต่ก็ให้เวลาน้องให้เต็มที่และอีกอย่างหนึ่งอยากฟังเพลงนี้ต้นข้าวเอ้ยอยากฟังหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือกับพี่ปิง <laughs> ลองไปหาดูสิถ้าเข้ามาหรือมี เอฟ ซี คนไหนอยู่ใกล้ชิดก็บอกกล่าวกัน อยากให้น้องสดชื่นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ต้องให้เวลา กับ เอฟ ซี มากๆเลยเพราะว่า ต้นข้าวที่เป็นต้นข้าวอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ก็เลยอยากจะบอกฝากตรงนี้อย่าดราม่านะ ตั้งแต่ก้าวลงจากรถนะ ฝากต้นข้าวก้าวลงจากรถแล้วเนี่ย แล้วก็ ขึ้นเวทีเนี่ย จนลงเวที และก็จนล้อหมุนออกไปนะ เอาเวลาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจนกว่าจะลับตาเนี่ยให้กับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหมดเลยนั่นคือหน้าที่ของต้นข้าวที่จะต้องทำ และการถ่ายรูปเนี่ยก็สร้างความรักความผูกพันให้มาก มันเป็นเรื่องที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต้องการมากเลย เพราะฉะนั้นจนล้อหมุนลับตาไปแล้วนะ ถึงไปหยิบไอ้ตัวนั้นขึ้นมาไอ้ตัวสังคมก้มหน้าอะไรต่างๆก็ฝากนะ เพราะว่าบางครั้งภาพที่มันออกมาแล้ว บางทีต้นข้าวไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าสนใจ เอฟ ซี ซึ่งมันเป็นภาพที่มองไม่ดี ก็ฝากต้นข้าวก็ เอฟ ซี นะเมื่อคืนนี้ถ่ายรูปก็สนุกสนานมาก ก็ต่อไปใครถ่ายรูปก็ต้องแลบลิ้นกันแล้วแหละก็คงไม่ต้องแลบลิ้นกันตลอดอ้าวก็ไปโหวตกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องดราม่าก็ฝากต้นข้าวไปพิจารณาเนาะ ว่าจะทำยังไงนะครับให้ เป็นขวัญใจของพ่อพ่อแม่แม่ เรา โด่งดังได้ก็เพราะว่าเรามี เอฟ ซี ตรงนี้ทำยังไงจะ ให้ เอฟ ซี ไปตรงไหนก็วัดแตกอย่างเก่านะครับ แล้วก็ หลัง เวลาที่ลงจากรถก้าวขึ้นเวทีเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะให้ความสุขกับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ แล้วก็จนถ่ายรูปจนขึ้นรถอะไรต่างๆเนี่ย ให้มันเป็นภาพน่ารักนะ โบกไม้โบกมือแบบเมื่อคืนเนี่ยให้กับพ่อพ่อแม่แม่ แล้วพอรถ เอ่อ เคลื่อนออกไปแล้วรับตา เอฟ ซี แล้วก็เป็นถึงเอาเวลาตรงนั้น ไปเป็นของต้นข้าวแล้วกันก็ฝากไว้นะครับก็ไปโหวตกันนะครับไปโหวตกันแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ
อ๋อ เอาเพลงนี้
ไม่เอาหนูจะเต้น
นักร้องนักร้องรับเชิญพิเศษปรบมือกับต้นข้าวสุปรียาครับผม
หนูจะเต้นหนูจะเต้นหนูไม่ร้อง
มาเลย
สวัสดีจ้า น้องเป็นสาวคนกันยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาวไว้อ่อนนอนกับแพงดาว ต้นหวานจะมีชายใด